สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเกมทีเด็ดมาแนะนำให้เพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า MeloJam ครับ มันทุก beat กรี๊ดทุกเมโลดี้ครับ เป็นเกมแนวดนตรีนะครับผมที่มีฟังก์ชันการเล่นที่โคตรเยอะนะครับและไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับ แต่อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปกันเลย MeloJam เนี่ยเป็นเกมมือถือแนวดนตรีนะครับใหม่ล่าสุดจากค่าย PlayPark ครับที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะฟอร์มวงเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนได้ด้วยนะครับผมและไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะครับเกมนี้เนี่ยยังมีประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเล่นกันอีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับก็สามารถที่จะเล่นพร้อมกันได้นะครับโอเคครับและที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นหน้า interface ของเกม MeloJam ครับซึ่งก็จะแบบมีความน่ารักมีความแบบว่าเป็นสไตล์ music มากๆเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับผมว่าเกมนี้นะครับเราจะมีเครื่องดนตรีให้เลือกเล่นถึง สี่ ประเภทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนี่ก็จะมีทั้งคีย์บอร์ดกีตาร์เบสแล้วก็กลองนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยวิธีการเล่นในเกมก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับก็ต้องมาลองฝึกซ้อมกันดูนะครับผมว่าใครจะถนัดแบบไหนนั่นเองนะครับซึ่งการเล่นหลักๆของเกมนี้นะครับก็จะมี สี่ โหมดด้วยกันครับอันแรกเลยก็จะเป็น Music Room ครับ Music Room เนี่ยก็จะเป็นโหมดทั่วไปนั่นแหละก็คือสามารถสร้างห้องเล่นกับผู้เล่นอื่นได้สูงสุด สี่ คนนั่นเองนะครับเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นเหมือนเล่นแบบสบายๆอ่าอยากเล่นตอนไหนก็เล่นอะไรประมาณนั้นครับส่วนโหมดที่สองนะครับคือโหมดสุดเดือดครับเพราะว่าเป็นโหมด rank นะครับที่จะมีการแข่งกันแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมแล้วก็เล่นถึง rank ตามที่กำหนดเนี่ยก็จะมีแฟชั่นประจำซีซั่นด้วยครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีการไต่ rank กันไปนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ผมเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยถึง rank Silver แล้วอ่าแต่ว่ากีตาร์เบสกลองเนี่ยก็ยังอยู่ใน rank bronze เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามความถนัดเพื่อนๆเลยนะครับเขาก็จะมีการแยก rank ตามหมวดหมู่ของประเภทดนตรีให้ด้วยครับและโหมดที่สามนะครับคือโหมด Perform นั่นเองครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Perform Center ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเข้าร่วมทันทีด้านขวาล่างก็ได้นะครับหรือจะกดสร้างทีมเองตรงนี้ก็ได้นะครับก็สามารถเล่นกับเพื่อนสี่คนนะครับสร้างตี้กันแล้วก็ถ้าเราเล่นคนละเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะมีคะแนนโบนัสพิเศษด้วยครับและคะแนนทั้งหมดนะครับในโหมดนี้เนี่ยก็จะคิดรวมกันเป็นทีมนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Stage นั่นเองนะครับสำหรับ Stage เนี่ยก็จะเป็นโหมดผ่านด่านแบบไม่จำกัดนะครับก็คือสำเร็จเงื่อนไขตามที่กำหนดก็จะเล่นด่านต่อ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 ไปนะครับอ่าก็จะเป็นแบบแนวผ่านด่านนั่นเองครับและนอกจากโหมดการเล่นต่างๆของเกมนี้ที่ได้พูดถึงไปแล้วนะครับก็ยังมีระบบหลักต่างๆที่บอกเลยว่าโคตรจะแบบโซเชียลและสร้าง community ให้เกมนี้ได้ดีมากๆนะครับอันแรกเลยนะครับคือ Photo Studio ครับอ่าเราสามารถไปที่สตูดิโอถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้เลยครับนี่ครับและนี่คือโหมด Photo Studio นะครับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ ตกแต่งนะครับผมตัวละครของเรานะครับซูมเข้าซูมออกลองถ่ายรูปได้สามารถใส่ action ต่างๆอยากจะถ่ายครึ่งตัวเต็มตัวได้หมดนะครับปรับทรงปรับแสงได้นะฮะมีกรอบรูปอะไรต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ก็สำหรับใครที่แบบเป็นสายถ่ายรูปแล้วกันนะครับก็จะเหมาะมากๆนะครับและมีถ่ายแบบดูโอถ่ายแบบโซโล่อะไรแบบนี้ด้วยครับและแน่นอนครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะต้องมีความหล่อความสวยนะครับเราก็จะมีโหมด Beauty Salon ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือโหมด Beauty Salon ครับคุณสามารถมาตกแต่งหน้าตาของตัวละครคุณได้เลยนะครับตามที่คุณถูกใจเลยนะครับจะปรับขึ้นปรับลงปรับแบบละเอียดได้หมดเลยนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นทรงผมต่างๆหรือการ makeup เนี่ยก็สามารถปรับได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องมีไอเทมก่อนด้วยนะครับผมไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องถ่ายรูปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูระดับ top เซิร์ฟกันครับว่าเขาแต่งตัวอลังกันขนาดไหนนี่ฮะอันนี้คือที่หนึ่งครับเจฮันนี่เลดี้นะครับผมนี่แล้วคุณโอเร่ยี่สิบสี่นะครับแต่งตัวได้เซ็กซี่มากนะเป็นสายเบสนะคนนี้นะครับเนี่ยคือแต่ละคนก็จะมีให้ดูเป็น ranking ไปนะครับผมว่าแต่ละคนถนัดอะไรนะก็จะมีบอกด้วยนะฮะคือแต่ละคนจัดเต็มมากที่ตัวผู้ชายก็มีนะฮะเป็นไงสายเปียโนฮะอย่างหล่อครับ นี่อ่ะคนนี้ก็มาแบบคิ้วๆครับนี่สายน่ารักเป็นกีตาร์นะครับผมนะจัดไปนะครับสำหรับใครสายแต่งตัวบอกเลยถูกใจแน่นอนครับและสำหรับใครที่แบบมาเล่นกันแบบคู่รักนะฮะหรือว่าอาจจะเจอกันในเกมนี้ก็ได้นะครับเกมนี้ก็มีโหมด couple หรือว่าโหมดคู่รักด้วยนะครับและยังมี ranking ของคู่รักด้วยนะว่าคู่รักคู่ไหนจะตึงสุดนะฮะนี่ดูฮะมีการเข้าคู่กันแบบอย่างน่ารักอ่ะแล้วก็แบบมีแบบโอ้ส่วนใหญ่ก็จะตั้งชื่อคล้ายๆกันแต่งตัวคล้ายๆกันแบบนี้เลยและเกมนี้นะครับยังสามารถแต่งงานแบบเพศเดียวกันได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเปิดกว้างมากๆเลยครับอ่ะและนี่คือโหมด Downtown นะครับบอกเลยว่าเป็นโหมดที่เราสามารถเจอกับคนอื่นๆได้นะครับแล้วก็มาเดินเล่นกันได้นะฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเฮ้ยผมเจอสาวครับดูเขามาอยู่ที่ชายหาดครับตรงนี้ ไหนเดินไปหาเขาหน่อยสิ เดินไปหาเขาหน่อยนี่นี่อ่าเจอสาวจริงครับ เนี่ยเราสามารถเดินมาชนมาชวนคุยได้โอ้เขาแต่งตัวอย่างน่ารักเลยครับแงวอ้วนครับนี่ เธอเธอเธอมาทำอะไรอ่ะ เราเพิ่งเล่นน่ะสอนเราเล่นหน่อยนี่อุ้ยเขามีแบบใส่รูปโปรไฟล์ด้วยนะเออนี่ฮะคือมันเป็นโหมดที่แบบเราเจอกันในเมืองได้เลยนะครับซึ่ง channel หนึ่งก็ได้ห้าสิบคนเลยนะครับและอิสระมากคือแบบว่าเราอาจจะมาแชทคุยกันในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ชวนกันไปถ่ายรูปหรือชวนกันไปเล่นก็ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่าเกมนี้เนี่ยเขาก็เล่นกันหลายประเทศใช่ไหมครับอ่ามันจะมีแชทโลกอยู่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเราจะสื่อสารกันไม่เข้าใจเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบแชท translate ด้วยนะครับก็คืออย่างเงี้ยครับสมมุติว่าคนนี้พิมพ์มาว่า daily อ่าถ้าเราไม่รู้แปลว่าอะไรเราก็กดแปลภาษาปุ๊บเนี่ยเขาเขียนเลยรายวันนะครับก็คือแปลเป็นภาษาไทยให้เลยเรียกได้ว่าสบายมากๆสำหรับการเล่นกับ ต่างชาติครับอ่ะและนอกจากการแชทแปลภาษาแล้วนะครับเกมนี้ยังมีระบบ Voice Room ด้วยนะครับผมนะตรงนี้คือง่ายๆเลยเวลาเราเข้ามาในห้องรอเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะครับปุ่มก็จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างข้างๆกล้องเลยครับอ่ะเราแนะนำกันมามากพอแล้วหลายๆคนดูมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่พี่จะเล่นสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดวลแรงแบบ หนึ่งหนึ่ง กับผู้เล่นที่อยู่ในเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นคีย์บอร์ดที่เราถนัดมาเรามากดจับคู่กันเลยครับผมมาเดี๋ยวรอดูว่าใครจะกล้าดวลกับเรานะฮะเอาละเรามาในเกมแล้วนะครับผมอัตราชนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แค่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เล่นไปแปดแมตช์ไหวกับเราหรือเปล่ามา หนึ่งหนึ่งครับ Ready Go ครับ ผมสายเปียโนฮะ มาแล้ว เพลง Catch Me ครับ เฮ้ยมีบงด้วยฮะ มา ขอเข้าโหมดจริงจังแป๊บหนึ่ง อืม ยังชิวอยู่ สบายเพื่อนปับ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  โอ้ยพลาดพลาดพลาด โอ้โหมันรัวจัดเพลงนี้ โฟกัสแป๊บ รัวจัดครับเพื่อนๆมาดิ โอ้โหพลาด โอ้โหมันมันจริง มันเอาเพลงนี้มาตู้ผมมาดิ ป้าบ ก็จะสังเกตว่ามันมีรูปแบบหลากหลายมากให้เรากดนะครับทุกคน เอาละครึ่งทางละครึ่งทางละครึ่งทางละส่งอีโมติคอนหน่อยเว้ย เอาเว้ยเฮ้ยตอนนี้คะแนนเรานำมาอยู่นะแต่มันสูสีครับเราแรง C เขาแรงดีมาต่อครึ่งหลังกันดีกว่า ไม่มีพลาด ครึ่งหลังนี่พี่ขอ perfect โอ้ยกูพลาดตอนนี้ตลอด เกือบหล่อละ ไป เรียบร้อยฮะเราชนะครับเราได้แรง S นะฮะถึงพลาดแต่เราก็ไม่แย่นะนี่ครับเราชนะไปด้วยคะแนน เก้าหมื่นห้าพัน ต่อ เจ็ด หมื่นสองพัน นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นโหมด rank ครับพอเพื่อนๆชนะเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เพิ่ม rank เห็นไหมอ่าคะแนนผมก็จะเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเจอคนที่โหดขึ้นเรื่อยๆครับและถ้าใครเล่นเก็บคะแนนจนครบนะครับจะมี season reward ด้วยเป็นแฟชั่นสุดเก๋แต่ละ season ครับนี่เห็นไหมฮะมีหมดเลยกางเกงหมวกรองเท้าทรงผมนะครับจัดเต็มมากๆเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆนะครับผมว่าจะเล่นเก็บคะแนนได้มากขนาดไหนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี rank reward ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น rank ต่างๆนะครับยิ่งไต่ขึ้นไปสูงคุณก็จะได้ยิ่งได้รับของรางวัลตรงนี้มากขึ้นแล้วที่สำคัญคือมันแยกประเภทของเครื่องดนตรีด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันแบบเป็นหมู่คณะบ้างนะครับตอนนี้ผมเข้าตี้มาแล้วสี่คนนะฮะแต่ผมอยากเป็นสายเปียโนดิมันจะยอมให้ผมเพราะว่าตอนนี้เปียโนสอง สามแล้วนะฮะ กองหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะแหวกไปเล่นกีตาร์คือตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเราเล่นเครื่องดนตรีประเภทเดียวกันเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเครื่องดนตรีต่างประเภทกันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะได้โบนัสพิเศษจากมุมขวาล่างเห็นไหมฮะอ่าโบนัสเครื่องดนตรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะฮะอ่าอย่างรอบนี้ก็จะมีเบสหนึ่งกองหนึ่งนะฮะแล้วก็เปียโนสองนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมเปลี่ยน อ่ะเรามาลองแบบเป็นกลุ่มบ้างนะครับผมว่าจะสนุกขนาดไหนและใครจะตึงสุดมา เอาละครับโยมาแล้ว อันนี้ hard ระดับเก้านะฮะมา โอ้โหซิกแซก อือหือพี่มาดิน้อง โอ้โหรัวจัด มาผ่านครึ่งทางแล้วส่งอีโมติคอนหน่อย ตอนนี้ Junqko อยู่ประมาณอันดับสองครับอุ้ยไอเปียโนอีกคนนึงมันตึงอยู่นะคะแนนมันแบบ ใช้ได้ใช้ได้มันสองร้อยกว่า combo โอ้โหรัวจัดครับเพื่อนๆ ปับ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  ผมเมมแป๊บทุกคน โอ้โหใกล้จบเพลงนี่มันมาแบบสุดครับทุกคน มาครับผมผมแซงหรือเปล่าตอนจบ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ Well perform นะฮะ เดี๋ยวรอดูสรุปครับนี่มาแล้วคือจริงๆอันนี้มันก็ช่วยกันนะครับทุกคนนะอ่านี่ครับมาแล้วผมได้คะแนนอยู่โอ้ยผมได้อันดับสองครับแพ้ตัวเปียโนแต่คืออันนี้มันเป็นโหมดช่วยกันนะครับเป็นฟอร์มวงกับเพื่อนเล่นกันสนุกสนุกและสำหรับใครที่เล่นแล้วติดใจแล้วอยากจะเริ่มเติมแล้วแล้วก็นะครับผมแนะนำให้มาเติมในเว็บไซต์ก่อนนะครับผมเพราะว่าการเติมในเว็บไซต์เนี่ยก็จะได้รับคูปองแบบคูณสองด้วยนั่นเองนะครับก็จะคุ้มกว่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์การเติมเงินของเกม MeloJam ไว้ให้เพื่อนๆที่ใต้คลิปนี้ด้วยครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม MeloJam นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเกมแนวดนตรีที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพราะว่ามีฟังก์ชันต่างๆหลากหลายมากและเกมนี้เนี่ยมันยังมีความเป็น community ที่สูงมากๆนะครับเพราะว่ามีทั้งแบบตัวของ downtown ที่สามารถเดินไปเจอกับเพื่อนๆได้ไปถ่ายรูปตกแต่งตัวละครฟอร์มวงอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมดนตรีแนวใหม่แล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับใครที่สนใจจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับช่องทางการติดตามลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆไว้ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลยนะครับนะถ้าอยากมาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ add Junqko มาเล่นด้วยกันได้ครับและใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมมี Code ไอเทมแจกให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพียงแค่ไปดูใต้ description นี้นะครับผมก็จะได้รับโค้ดของเกม MeloJam ทั้งหมดเลยครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกมต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ